ลิง หญิงชายใดฝันเห็นลิง หรือลูกลิงเล็กๆ ไต่ยั้วเยี้ยบนต้นไม้ ทายว่าจะได้รับความเดือดร้อนจากเด็กภายในบ้าน ช่วงนี้คุณจะถูกคนชั้นสูงรังแก เป็นช่วงมารผจญ ระวังการกลับบ้านดึกๆ และหลีกเลี่ยงการไปงานศพ เพื่อนหรือผู้ที่คุณคุ้นเคยเป็นอย่างดี จะทำตัวห่างเหิน ด้านความรัก คนรักไปไหนคุณไปด้วย แต่ไม่วายที่คุณจะแอบเจ้าชู้หว่านเสน่ห์ไปทั่ว ระวังจะเกิดอาการรักสั่นคลอน เพราะไม่รู้จะเลือกใครดี ค่อยๆคิดไปก่อน ชอบใครรักใครให้ลุยเลย เพราะช่วงนี้มีโอกาสที่จะสมหวัง ดวงการเงินการงาน จะได้เงินที่มาจากการกู้ยืม และสามารถคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นได้ หากทำสัญญากู้หนี้ยืมสิน ระหว่างเพื่อนกันจะถูกอีกฝ่ายบิดพลิ้ว เอารัดเอาเปรียบได้ การงานได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในสายงานเป็นอย่างดี เลขเสี่ยงโชค หกเก้า หกหก หกหกเก้า หกศูนย์เก้า หกเก้าหนึ่ง ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ